ถ่ายคลิปต้องระวัง เอา เอิ้นเอฟซีกินข้าวนะ
น้ำเยอะโพดบ่
เอิ้นเอฟซีกินข้าว คนละเรื่องแล้ว
ข้อยก็ยังไม่ได้กิน มากินข้าวด้วยกันเด้อ
โอ้
มากินข้าวด้วยกันทุกคน ป่นจิโป่ม ป่นจิหล่อ โอ้ น้ำเยอะหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไร จ้ำไปจ้ำมามันก็แห้ง
ไม่เอาน้ำอุ่นไปใส่ มันเล่นไม่ช่างไอออกออกแอกแอก แซ่บบ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่ ขนมจีนนี่ทุนเอาไป ยังบอกว่าจะมาส่งแล้วเลย ขายออกบ่บุ อาเตยไปก็หายวับ ใครไปก็หายวับ เอาไปขายหายวับทุกที
มา มา อร่อย อร่อย
คำบักใหญ่ คุณไหมมาดูเด้อ คุณไหมถ้าอยากดูน่ะ เน็ตไม่ค่อยดี เดี๋ยวค่อยคุยกัน ปล่อยเขาช่างเขาเถอะ
มะเขือก็มะเขือเล็กๆ กินอร่อยมาก
เขือคุยลิง เอา
มากินข้าวด้วยกันทุกคน อันนี้ก็ปลาเมื่อคืนนี่แหละ ยายชอบแบบนี้ แบบหมกปลา มะเขือก็ลูกเล็ก แต่ก่อนไปหาขุดจิโป่มมา ปีนี้ยังไม่ได้ไป ไปขุดมาคั่ว มาหมก สับๆ แล้วก็หมกใส่ใบตองเนาะ อร่อยนะ หมกนี่ก็ใส่ผักอะไร เม็ดแมงลักเนาะ แล้วก็หอม แล้วก็ห่อใส่ใบตองแล้วมาหมก ใส่พริก ใส่เกลือ แล้วก็หมก แล้วก็มันสุกแล้วเอามากินเนาะ มันจะมันๆ ไม่ได้เอาน้ำมาไว้ แต่บางคนก็กินแต่เช้า บางคนก็กินข้าวเนาะ บางคนก็กินสาย สายนี่หมายถึงว่า บางคนก็กิน 3 โมงเนาะ เพราะบางคนก็ มันไม่เหมือนกัน บางคนก็นอน บางคนก็ไปทำงาน 3 โมง บางคนก็ทำงาน 10 นาฬิกาเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ งานแบบ งานคนละอย่างเนาะ คนละแบบ บางคนก็ตื่นก็ บางคนก็ <coughs> ทานโทษนะ บางคนก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็กินเลย บางคนก็เอาข้าวใส่กระติบแล้วก็กินเลย บางคนเขาเคยกินตอนเช้าเนาะ แต่เช้ามันก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ มันยังไม่อยากเนาะ ตัวเช้าเกินไปมันก็ไม่หิว บางคนก็กินข้าวแต่เช้า บางคนก็กินข้าวสายๆ เนาะ มันก็แล้วแต่ กินเช้าไม่อร่อย บางคนก็เขาถึงไม่กิน เพราะว่ามันยังไม่อยากเนาะ แต่บางคนตื่นปั๊บก็หิวแล้ว ไปล้างหน้าแล้วก็อะไรก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็เขากินเลย เพราะว่าบางคนเขาก็นึ่งข้าวสุกต่อทำกับข้าวไปเลย มันจะทำทีเดียวก็เสร็จเลย แต่ไม่รู้ ชิมดูก่อน คิดว่ามันไม่อุ่นก็ได้มั้ง มันเย็นอยู่ เพราะหนาวอยู่แล้ว มันจะเข้าหน้าหนาวอยู่แล้ว หน้าร้อนอ่ะ โอ๊ย มันก็อร่อยอยู่ 10 นาทีอะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ